โอ้ยโอ้ยโอ้ยฮัลโหลอยู่ค่ะวันนี้อยู่กับ PloyiinG โอ้ยอีกเช่นเคยนะคะวันนี้เราจะมาอยู่กับมิงิทำอะไรวะ
ครับ ฮะ
ทำอะไรวะ
เอาได้หัวแล้ว ใช้มือตบ
ใช่ได้หัวแล้ว อ้าวได้หัวแล้วเหมือนกัน
เอาอันนี้ไม่เกี่ยวอันนี้ไม่นับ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 เก็บกล่องเก็บ
อันนี้เราจะมาทำอะไร
เราจะมาล่าหัวใน15นาทีกันครับ
โอ้ยวางโทรศัพท์ไว้ใกล้ไมค์เดี๋ยวไมค์ช็อตเอาออกไปห่างๆกัน
เอาไว้15นาทีไปเอา10ทีพอ
เฮ้ยเอาไว้ตรงไหนไว้ตรงนี้เหรอเขาวางไว้ด้วย
เออ
ไป
ปิด magnet นะครับปิด
เริ่ม
magnet แล้วก็
ปิดแล้วปิดแล้ว แล้วพวกของเครื่องใช้อ่ะ
โอเค ของเครื่องใช้นี่คือ
อย่างเช่นพวก head พวก speed อะไรเงี้ย
อ๋อไอ้พวกนี้ใช้ได้พวกนี้ใช้ได้
น่าสนใจ
มันก็มีไอ้นี่อยู่แล้วปะเนี่ย
ก็อยากใช้อะก็พกพาไง
ใช้ได้ใช้ได้ทุกอย่างใช้ได้หมดยกเว้น magnet
โอเค
ก็เดี๋ยวเราจะเริ่มล่า ใช้ looting ได้
ร่า
ใช้ looting ได้ใช้ธนูได้แต่ผมไม่มีลูกธนู
ว้ายทำไงดี
งั้นจะเริ่มภายใน3 2 1
อุ้ย
โอ้10นาทีครับผมเริ่มได้
ทำไงดีอ่ะไม่ เอ้ยแต่ฉันไม่ได้ใช้ธนูนะเว้ยเอาป่ะลูกธนูอ่ะ
ไม่ใช้ธนูกันวิ่งไปฟาดเองเดี๋ยว
เอ้าก็ถามหาทำไมวะ
มันจะใช้ไงเผื่อยิงอีเบดพวกนี้ไง
ได้เหรอ เอ้ย
ได้แล้วหนึ่งหัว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 
มันตีเจ็บจังวะ
ได้แล้วหนึ่งหัว
<laughs> มีตัวเกิดด้านบนด้วย
Come on
Come on come on come on baby
ให้กุ๊กกี้ทำอะไรกัน
กายอุ้ยตกใจ เอ้าตีครั้งเดียวแล้วก็
ไม่สปาวไม่สปาว10นาทีพอไหมเนี่ย
<laughs> พอแหละไล่ๆหาไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็เจอ
เฮ้ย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 
<laughs> ดูคน
ถอยไป
เอ้า เดี๋ยวจะตีมันไม่ใช่เหรอให้มันถอยทำไม
ถอยไป ไม่ถึงตัวอื่นตัวเหลืองๆ ถอยไป
ได้เหรอ
อย่าเมโร
ยาเมโร
ดรอปหัวแล้ว
เย้ กี่หัวแล้ววะ น้อยจัง ไปดีกว่า
สองเอง
<sighs> ทำไงดี ไม่นะหัวแรก
ไม่ ไม่ผ่านไป2 นาทีอย่างรวดเร็ว
ได้อะไรบ้างก็ไม่รู้
ได้แต่หา
ยืนสักแป๊บหนึ่งให้มันสปอนได้ไหมเนี่ย
หัวที่สาม หัวที่สาม
เฮ้ยมีคนได้หัว3แล้ววะ
ใช่หัวสาม
มันเชิญได้1ตัวแล้วเนี่ย มันเชิญเปล่า
เดี๋ยวได้หนึ่งตัวเลย
มันเชิญ
อัญเชิญไอ้นี่อะไรวะโอซิริสโอเบลิก
<laughs>
บูชายันสามตัว ตื่นดื้อดื้อดื
เดี๋ยว อัน้นี้มันหัวไหมล่ะ
น เอานี่ไงก็อัญเชิญสามอันพอดีเนี่ยเรียกเทพ เรียกเทพมายา
มันไม่เกิดหรือว่าอะไรวะ
ต้องใช้เซนส์
เดี๋ยววิ่งไปตรงนู้นหน่อยนึงแล้วเดี๋ยววิ่งกลับมา คิดว่ามันจะเกิดป่าวะมันไม่เกิดอ่ะ
ผ่านไป3 นาทีอย่างรวดเร็ว
เออ
เกิดแต่ไอ้พวกเรืองแสง
เกลือมันคือเกลือเอ้ยเอ้าอยู่ดีๆก็เกิดมาในดงอะไรก็ไม่รู้
เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ้ย เอ้ย ไม่ดอก
<laughs> เป็นไรวะ
นู่นเกิด ไปเกิดข้างพิกซอมบี้
จ้า ชิง
ไม่ ฉันไม่เสี่ยงฉันไม่อยากตาย
<laughs> นี่แค้นกับพิกซอมบี้เหรอเนี่ย
ไม่ฉันเพื่อนสนิทกัน
จริงเปล่าแล้วเดินหนีมันทำไมอะ
กำลังจะไปกินชาบูอยู่ จะไปกินชาบู โอ๊ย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  เอ้ยมานี่เอออย่างงี้อย่างงี้มาดิ อย่าไปใกล้ซอมบี้เขา ไม่ดรอปว่ะ เกลือ
เกลือ
นี่มันเกมกาชา
<laughs> เกลือ ไม่ครับเป็นเกมเกลือ
ปิ้ว ปิ้วปิ้ว ไม่ดรอป
เออ
ผ่านไป4 นาทีไวเหมือนโกหก
<laughs> ไวเกินไปนะบางทีทำไงดี เฮ้ย ฉันว่าฉันจะติดพิษตายก่อนอะ
มีคนได้แจ็คพอตว่ะสามตัว
<laughs>
ไปตีสลามแทนได้ไหมเนี่ย
บ้า แค่ไปล่าหัวไม่ได้ล่าสลามซะหน่อย
เอา มันเกิดยากมันเกิด
เอ้ยแก
ฮะ
ขอเวลาแป๊บนึงได้ไหมแป๊บนึงขอ stop แป๊บนึง
หัวที่สี่ อ่ะได้หยุดอ่ะพัก อ่ะต่อนะฮะเริ่มที่5
โย
นาที 45 วินาทีนะฮะ
ทำไมของฉันมันอ่านไปได้5 นาที 33เองวะ
ไม่เหลือ เกลือ
อ๋อ
เกลือ
ใช้ปีกบินได้ไหมเนี่ยขี้เกียจ
ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้
เปล่าจะกระโดดลงไปเฉย
ทุกอย่างได้หมดยกเว้นมองเห็น ได้ได้หมดได้
ได
ได้
้
ใช่
ได้แบบ
ใช่ ใช่อุ้ยหัวที่ห้า
มีคนได้หัว
วิ่งโฉบจำได้ไหมแบบใคร drop ปุ๊บวิ่งโฉบไปเอา
บ้าบอ
โคตรโกง
เกลียดอะ
เป็นเหยี่ยววุชวบวบ เอาไปแล้ว
แล้วใช้ขาจิก
จิกเอาหัวไปแล้ว
เล็บแม่งแหลมเกินเคยโดนแบบไปดูการแสดงโชว์อะไรสักอย่างไหมอยู่ดีๆเหยี่ยวแม่งบินมาเกาะไหล่บ้าบอตัวอย่างใหญ่มาเกาะไหล่เด็ก แม่งรับ อุ้ย
ไม่มันเป็นเหยี่ยวหรือเป็นหมีวะ เกาะอะไรเด็ก เด็กผู้หญิงด้วยนะติดคุกเนี่ยทำไงเนี่ยเหยี่ยว
โอ้โหตายแล้วเหยี่ยว
ไม่น่าเลย
มันไม่เกิดเหรอ ตอนนั้นอะไรอะไฟ ไฟเออ เอ้ย
ต่อยกับ
มีตัวเกิด
ไม่ล่าหัวแล้วเนี่ย
อ้าวเกิดจะไปล่าแก๊สแล้วเหรอ
<laughs>
นอกเกมนี่หว่า
เฮ้ยเฮ้ยมันเอ้าหาย
ไหนเห็นไหมช้าไงล่ะ
skeleton หาย
ทำไมว่าจะเอาลูกธนูเหรอ
เอ้า แก๊สหายใช่ เฮ้ยเกิดสี่ตัวเกิดสี่ตัว
เกมลื่นขึ้นไหม ฮะ
ลื่นลื่น เดี๋ยวมันก็เพิ่มมานี่ไม่ใช่
หืม
เปล่า
ดีขึ้นรู้สึกไหมล่ะ
ก็ดีขึ้น
นะครับน้องๆ
พอได้แล้วเขานอน
จ้ะ
เมื่อกี้ดอกสองหัว
โอ้ยสุดยอดคนโชคดีไง
ตีตัวเดียวดอกสองหัวว้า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 ว
ฮะ ตีตัวเดียวดับสองหัว มาละ
ไม่รู้หรือมันอยู่ใกล้กันก็ไม่รู้
น่าจะไอ้นี่มั้งเพราะลุงเขาให้มัน drop ง่ายขึ้นเพราะว่ามันใส่หัวอยู่ไงบางตัว น่าจะแจ็คพอตมั้ง
ว้าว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  nothing nothing
ทำงาน
อีก3 นาที
จ้ะ
อีก3นาที
3 นาที
ดอกหัว
อุ้ยมีตัวยิงมา มันยิงมา
มันโดนดีลิฟไปแล้วโดนธานอสดีดนิ้ว
เปาะ หายไปเลย
ธานอสที่มีชื่อว่าไอเนี่ย ชื่อว่าลุงเบส
เดี๋ยว
ดีดหายไปแล้ว เอ้ยโอ้
ชึบมันจะมี จะ drop ให้บ้างไหมเนี่ย ตีแล้วก็ drop กันน้อยเหลือเกินแต่ละตัว น่ารักกันจริงๆนะพวกนี้
ได้8แล้วได้8เหลืออีก2นาที21วินาที
ว้าวปิ้ว
drop หัวว่ะมีคนตี drop หัวว่ะ
มีคนแอบดู
ว้าว
อ๋อทิ้งก่อนพวกนี้
ว้าว Come on
Come on baby
drop
แก
9
เอ้าฉันโอ้โหฉันอุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้ยติดไฟติดไฟ
ฉันชะชะอุ้ย ฉันชะชะชะอุ้ยชะอุ้ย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 
ถ้าเมื่อกี้มันมีสเกลเกิดไงกะว่าจะตีว่าถ้ามัน drop ไอ้ลูกธนูว่าจะเอาไปให้ไง
อ๋อ
<laughs> พอดีมันหายไปต่อหน้าต่อตา
10หัวแล้วเหลืออีก1นาทีครึ่ง
เอาว่ามีคนได้หัวเยอะ
ชนะแล้วเนี่ย
โอ้แย่
ซีซั่นนี้ชนะแน่นอน
จริงว่า เอ้ยคำพูดอาถรรพ์นะรู้เปล่า
เฮ้ย
<laughs>
เฮ้ย
คำพูดอาถรรพ์นะรู้เปล่าอันนั้นอะ
ถ้าตายเท่ากับฟาวเฮ้ยไม่ตายหรอกระบบ safety เซิร์ฟเวอร์เราดี
จริงว่า
โคตรทุบเครื่องออกโอ้เกิด6โอ้ยเกิดกี่ตัวเนี่ย
รวยแล้วน่ะรวยแล้วมีคนรวย วิฉันไปเอาตรงนี้ วิว เนี่ยเหมาแล้วเนี่ยเยอะแล้ว
ไม่เกิดไม่ drop เลย
จริงจัง
เออ นี่ฉันหยิบดาบผิดวะเมื่อกี้ก็ looting 3ก็ดูอย่างเรา
หน้านี้
looting 3หมดนี่หว่า
แปะ
เดี๋ยว
อะไร
Unbreaking Sharpness Knockback 2อ๋อ Knockback มันกันมันเท่าไหร่วะ Knockback สูงสุด มันก็เหมือนกันนี่หว่า
ก็สองไง
looting 3เหมือนกันหมด เอ๊ะ
วิ่งไปฝั่งนู้น
เหลือ 22 วิ22วิ22วิ
22วิมันได้อะไรวะเนี่ย
22วิ
คิดว่ามันจะเกิดทันปะ
22 ไม่
เอ้ยเกิดทันว่า
ยิงลูกฟาวยิงลูกฟาวไปแล้วครับ7
ได้ตัวหนึ่ง
6
หมดแล้วอ่ะ
5 4 3 2 1
หมดแล้ว
นะครับ
โอ้นาฬิกา
นะครับผมได้กี่หัวครับผม โยนมานับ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 
อุ้ย โยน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 ยังไงวะ
นี่ไงโยนนี่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10แป๊บนึง
แป๊บนึงแม่หนูอัดคลิปแป๊บนึง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15โอ้ย ไปละ
อะไรอ่ะคนหลอกลวงอ่ะเป็นคนหลอกลวง คนหลอกลวงรับไม่ได้ไม่ได้คนอย่างนี้ในสังคมอย่างนี้รับไม่ได้
ทำไม
รับไม่ได้
คนมากับดวง หยิบ
ใครเล่นอย่างนี้นะครับเรา ไม่ได้บอกว่าอะไร
โอ๊ย มันมาแล้วก็หายไปด้วยนะเอ๊ะ
รางวัลนะครับ รางวัลนะครับรางวัลรางวัลของผู้ชนะครับ
ขอมาตบไอ้พวกนี้กันมันไส้เกิดกันมาเยอะดินักนี่นะโทษ
รางวัลผู้ชนะครับผมเอานี่ไปครับ
เอ๊ตั้งฐานเนี่ยสุดยอด
<laughs> บล็อกโคนะฮะ
ขอบคุณ เฮ้ยมันเป็นของมีค่าสำหรับฉันนะเว้ย
เก็บเอาไว้ใช้ เก็บเอาไว้ใช้ครับสำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้เอ้ยอย่าเพิ่งไม่พร้อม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  ไม่พร้อมไม่พร้อม
หนีเหมือนเจออะไรสักอย่างเลย ก็แค่ตัวง่อยๆ
ไม่พร้อมไม่พร้อมอะไรอะไรมาปุ๊บไม่พร้อมไม่พร้อมไม่พร้อม
<laughs> อะไรวะ
เนี่ยคลิปนี้จบเพียงเท่านี้เจอใหม่ครับคลิปหน้า
บ๊ายบาย
เจอกัน
อุ้ย
จะตีเดี๋ยวล่วงเดี๋ยวล่วงเดี๋ยวล่วง
<laughs> ไปดีกว่า
เดี๋ยวล่วงเดี๋ยวล่วง อ้าว
อ้าวมีคนออก
ออกเซิร์ฟ บ๊ายบายครับ
ปิดคลิป